สามสิบเอ็ดธันวาค่ะ วันนี้เราก็จะไปเขาดาวนะคะ Back to School วันนี้เราก็มากันในชุดนักเรียนค่ะ ย้อนวัย <laughs> ย้อนวัยนะคะ นี่เลย ก็เสื้อมาแล้วก็กระโปรงนักเรียนค่ะ ไป ว่าจะเป็นเด็กได้ไหม นี่ก็ใช้แอปนะคะ ใช้แอปของพี่ TikTok เขาก็จะ ให้เราใสๆแบบนี้เลย
เวลาก็ล่วงเลยผ่านเจ้าก็ใหญ่จนโตเป็นสาวตาแดงคิ้วงามหน้าขาวออร่างดงามสำอางขนาด รอยยิ้มช่างหวานอ่อนช้อยระเมียเรียบร้อยเนียนสายตา เบิ่งกิริยาบ่งบอกภูมิฐานคือลูกผู้ดี
คุณครูสองคน คุณครู ตัวคุณครู
น้องเก็บไว้ให้น้องด้วยเหรอ
นักเรียนวิดีโอ
แล้วของเอาของเออของน้องเหรอ
วิดีโอ วิดีโอ ผิดระเบียบ
เมืองเพชรเหรอ
คุณครู คุณครู
นี่นอนในเมืองเพชรเหรอนะ
ผิดระเบียบ เธออยู่
อ๋อ
เธออยู่ปอะไรอ่ะ
คุยกับใครวะ
ปสอง ฉันอยู่ปสาม
เชื่อทำหน้าเชื่อนิดนึง
น้อง
เรานี่แหละ
พี่อัดวิดีโอ
ไป พร้อมไหมแม่ ยัง ได้เป็นคนหัก อ้าวเตรียมตัว
มันเลือกเกิดไม่ได้ไงหรือไม่ต้องคิดมากชาติที่แล้วมันอ่านไปแล้ว รู้แต่ชาติที่แล้วมันอาจจะทำตัวไม่ดี
ใจมันบอก ว่าจือบอก ใจมันบอกเสียว ว่า เออ จือบอก ว่าจือบอ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่สุขสุขสุขใจทำอะไรใส่กัน อ่ะพี่โบเลิกหน่อยเออไปไปเออฮิว ฮิวเออ อ้าวเฮ้เฮ้เฮ้ กับใจเดียวกัน ฮิวจ้าจ้า จ้า จ้าจ้า อ่ะพี่โน่เอ้ยเอ้ย ฮิว จ้าจ้าจ้า จ้า อ่ะพี่เป้พี่เป้หอมนุ่นยัง ฮิว สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีบ๊ายบาย